สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน พบกันอีกครั้งกับช่อง Jsport Soccer วันนี้ผมก็มีข่าวกีฬาที่น่าสนใจ มารายงานให้ฟังกันอีกเช่นเคยครับ
โกยคะแนนอันดับโลกวอลเลย์บอลหญิงไทยหลังทุบชนะเกาหลีใต้ รายงานผลหลังการแข่งขันศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2023 รอบ 2 นัดแรก ณ ชาติชายฮอลล์ ไทยแชมป์กลุ่ม A ลงสนามรอบ 8 ทีมสุดท้าย พบกับเกาหลีใต้ รองแชมป์กลุ่ม C ปรากฏว่าลูกยางสาวไทยเอาชนะทีมชาติเกาหลีใต้ไปได้แบบรูปเกมเหนือกว่า 3-0 เซต 25-20 25-22 และ 25-23 พร้อมทั้งรักษาสถิติไม่เสียเซตให้กับคู่แข่งในรายการนี้ ก่อนเกมทีมชาติไทยอยู่อันดับที่ 15 ของโลก จากชัยชนะเกมนี้ลูกยางสาวไทยเก็บเพิ่ม 5.27 คะแนน ขยับไปอยู่อันดับ 14 ของโลก มี 188.51 คะแนน ส่วนอันดับ 13 เบลเยียมมี 217.33 คะแนน หากนัดต่อไปชนะเวียดนามจะทำให้แต้มไล่ขึ้นมาและลุ้นต่อในรอบรองชนะเลิศ
หนักมาศรีพรรับบอลแรกดีจริง แล้วบอลสั้นจังหวะนี้พิมลรัตน์ ขึ้นทุบแล้วเกาหลีใต้รับล้นข้ามมาซ้ำอีกครั้งหนึ่งไทยเอาขึ้นมาได้พรพันธ์ยกมาให้กับชัชชุออนติดบล็อกทางสุวีงัดขึ้นมาแล้วอีฮันบีตีติดบล็อกของไทยกดมาจังหวะนี้เข้าไม่ทันครับ
อยมาเข้าทางยีจูอาพอดีครับ ดูครับเข้าทางครับกดลงเลยครับ
อีจูอาเสิร์ฟอีกครั้งหนึ่งจี้มาที่ศศิพรเหมือนเดิม แล้วพรพันธ์เล่นจังหวะ2ครับมารับบอลเสิร์ฟบังคับมาที่พรพันธ์ได้เยี่ยมมาก
เนียนสุดๆครับบอกเลย นี่ครับขึ้นมานี่ ทำท่าเหมือนจะเซตครับแล้วก็เล่นจังหวะสอง
ทีมไทย ตาม5-6ศศิพรเสิร์ฟลูกพลิกเน็ตโอ้โห
เอ้า
ว่า2ครั้งเลยครับ ทำให้ผู้เล่นของเกาหลีใต้เสียจังหวะ
ต้องบอกว่ามีโชคด้วยนะครับดูครับพลิกมาแล้วเนี่ยเขาจะเข้ามารับแต่ว่าแหม
จี้ไปหลังนะครับแล้วคิมอินมาให้เล่นบอลเร็วแต่ไทยก็ยังขึ้นมาได้เลยพิภาวีและธนชาได้สวนกลับมาได้แต่ต้องแก้แล้วครับมุนจองวอน ไทยมาจังหวะนี้ทีมไทยครับได้ฟรีบอลแล้วพรพันธ์เลือกไหลสั้นๆให้กับทัดดาว
เนี่ยครับเอากลับมาแล้วครับ
บอลมินจีเสิร์ฟหนักๆมา พิรุธรับได้ดีครับแล้วเนี่ยครับบอลสั้นมาเลยครับทัดดาว
แต่เมื่อสักครู่นี้ฝั่งเกาหลีใต้นี่ไม่มีมือเซตนะครับ ผมต้องเปลี่ยน
ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้เข้ามาชมคลิปนี้ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ